สวัสดีค่ะเด็กๆ,ๆมาพบกับครูฝ้ายแล้วก็ครูแอมค่ะมาพบกับครูฝ้ายแล้วก็ครูแอมอีกเช่นเคยนะคะสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยชุมชนของเราวันนี้ครูฝ้ายแล้วก็ครูแอมจะพาเด็กๆไปรู้จักเกี่ยวกับการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของคนในชุมชนนั่นเองเอ๊แต่ว่ามีเด็กคนไหนอยากไปรู้จักแล้วบ้างนะขอฟังเสียงหน่อยค่ะครูแอมได้ยินเสียงเด็กๆไหมคะ เด็กๆแยกันตอบเยอะเลยอ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักพร้อมๆกันเลยค่ะไปเลยค่ะค่ะสำหรับการปฏิบัติตนให้เป็นสมาชิกทีดีในชุมชนนะคะข้อที่หนึง ระเบียบของชุมชนอย่างเคร่งครัดและก็สมัคสมอค่ะข้อที่3นะคะเด็กๆนะคะจะต้องช่วยกันดูแลรักษาสาธารณสงสารขส่วนรวมค่ะเช่นสนามเด็กเล่นลโรงเรียนตนนค่ะค่ะสำหรับข้อที่4นะคะเด็กๆจะต้องทําความสะอาดบ้านหน้าบ้านบริเวณบ้านค่ะและมีการทําความสะอาดชุมชนเช่นการดูแลรักษา ในน้ำลําคลองไม่ทิ้งขยะลงไปนะคะและทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางน,นะคะตามถนนหนทางเนี่ยก็จะไม่มีขยะถ้าเด็กๆช่วยกันนะข้อที่5นะคะเด็กๆปฏิบัติเป็นศัสนิกชนที่ดีค่ะมีการช่วยเหลือมีเมตตามีน้ำใจค่ะและข้อที่6ข้อสุดท้ายนะคะก็คือการพึ่งพาอาศัยกันและกันนั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะก็ได้รู้ักในการปฏิบัติธรร็นสาชิกดน,นชุมชนตนะคะในเด็กๆคนไหนนาะตั้งใจเรียนมากในกลุ่แอมของวามสุขหน่อยสิโอ้โหเ,เด็กๆตั้งใจเรียนทุกคนเลยใช่ไหมคะค่ะเด็กๆนะคะก็อ,อย่าล,ลืมนําข้อในการปฏิบัติธรมเป็นสมาชิกที่ีในชุมชนนะคะเป็นปฏิบัติเชด้วยนะคะ